ครั้งเลยทุกวันเลยก็คือช้อนนะให้ติดตัวไว้เสมอ ของมีค่านะครับ ติดตัวไว้นะอย่าให้ได้เห็นว่าครูครับผมลืมช้อนครับนะเดี๋ยวให้กินมือนะครับถ้าลืมช้อน ถ้าไม่มีช้อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าอยู่ตรงไหน อ้าวเดี๋ยว ทำให้ไวนะครับเดี๋ยวคุณจะให้ลงไปกองร้อยให้เวลาสี่สิบนาที เราเจอกันที่นี่ สิบเอ็ดสี่สิบ นะหัวหน้าทั้งหลาย สิบเอ็ดสี่สิบ ขึ้นมาทำระเบียบพักรอที่บริเวณเดิม